ห้าพระคาถาขลัง แคล้วคลาด คุ้มภัย ว่ากันว่ากำลังใจดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ยิ่งเดินทางในช่วงเทศกาลแบบนี้ หากมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เสริมกำลังใจอีกนิด ไม่ว่าหนทางจะไกลแค่ไหน ก็คงถึงที่หมายอย่างปลอดภัยได้ไม่ยาก นอกจากจากสภาพร่างกายแล้ว สภาพจิตใจดูจะมีส่วนสำคัญในการเดินทางในแต่ละครั้ง ซึ่งหลายๆคน เลือกที่จะเรียกความมั่นใจให้กับตัวเอง ด้วยการอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนศรัทธาให้ช่วยคุ้มครอง ป้องกันภัย โอกาสนี้ผมจึงขออัญเชิญห้าพระคาถาสุดขลัง ที่เชื่อกันว่ามีพุทธคุณในด้านแคล้วคลาดคุ้มภัย โดยได้รับความนิยมจากนักเดินทางส่วนใหญ่มาฝากทุกท่านกันครับ พระคาถาที่หนึ่ง พระแก้วมรกต ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วาละลุกัง สังวาตังวา วาละลุกัง สังวาตังวา วาละลุกัง สังวาตังวา พระคาถาที่สอง หลวงพ่อโสธร ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูพรานวินาศสันติ คาถาที่สาม หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา คาถาที่สี่ หลวงปู่โต วัดระฆัง ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ พระคาถาที่ห้า หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาอะระหัง อาราธนากันพอเป็นขวัญกำลังใจก่อนออกเดินทางกันแล้ว อย่าลืมตั้งสติก่อนสตาร์ท และตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท เพียงเท่านี้ก็ถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพแน่นอน